จะชนะ ฟ้าใส ทะเลใส และคนใสสืบรักษา พิสูจน์ได้ด้วยเวลา และด้วยอารยวิถี นี่คือวิถีใหม่ แห่งโลกใหม่ในวันนี้ สงขลาถิ่นธานี ยังนำทางไม่ห่างเห ทะเลกำลังแถลงผ่านลูกสาวแห่งถิ่นทะเล จงมนุษย์หยุดเกเรหยุดรังแกกันและกัน ให้ทะเลได้สำแดงพลังแห่งการแบ่งปัน ธรรมชาติจักจัดสรรสัจธรรมจักนำชัย ด้วยวิถีความพอเพียงเป็นอย่างเยี่ยงแห่งยุคสมัย นำร่องครรลองไทย นำชัยชนะเถิดชาวจะนะ นำชัยชนะเถิดชาวจะนะ